สาม พุทธวงศ์หนึ่ง ทีปังกรพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของทีปังกรพุทธเจ้า หนึ่ง ครั้งนั้นชนเหล่านั้นทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ให้เสวยและฉันแล้ว ได้ถึงพระศาสดาพระนามว่าทีปังกรพระองค์นั้นเป็นสรณะ สอง พระตถาคตให้คนบางคนตั้งอยู่ในสรณคม ให้คนบางคนตั้งอยู่ในศีลห้า ให้คนบางคนตั้งอยู่ในศีลสิบ สาม ทรงประทานสามัญญผลสี่อันสูงสุดให้แก่คนบางคน ทรงประทานธรรมที่ไม่มีธรรมอย่างอื่นเสมอเหมือนคือปฏิสัมภิทาให้แก่คนบางคน สี่ พระตถาคตผู้องอาจกว่านรชน ทรงประทานสมบัติที่ประเสริฐแปดประการให้แก่คนบางคน ทรงประทานวิชาสามอภิญญาหกให้แก่คนบางคน ห้า พระมหามุนีย่อมตรัสสอนหมู่ชนตามลำดับนั้น เพราะเหตุนั้นศาสนาของพระโลกนาถจึงแผ่ไปอย่างกว้างขวาง หก พระศาสดาพระนามว่าทีปังกร ผู้ทรงมีพระหนุใหญ่ และพระวรกายงดงามทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก ทรงปลดเปลื้องจากทุคติ เจ็ด พระมหามุนีผู้เห็นชนที่ควรแนะนำให้ตรัสรู้ แม้ในที่ไกลถึงแสนโยชน์ ก็เสด็จไปเพียงชั่วขณะเดียว ทรงช่วยผู้นั้นให้ตรัสรู้ แปด ในการบรรลุธรรมการตรัสรู้ธรรมครั้งที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าช่วยเทวดาและมนุษย์ร้อยโกฏให้บรรลุธรรม ในการบรรลุธรรมครั้งที่สองพระผู้เป็นที่พึ่ง ทรงช่วยเทวดาและมนุษย์เก้าสิบโกฏให้บรรลุธรรม เก้า และในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมในเทพพิภพ ได้มีเทวดาเก้าหมื่นโกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม สิบ พระศาสดาพระนามว่าทีปังกร ได้มีการประชุมสาวกสามครั้ง สาวกประมาณหนึ่งแสนโกฏมาประชุมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง สิบเอ็ด เมื่อพระชินเจ้าประทับอยู่ในสถานที่อันสงัด ที่ยอดภูเขานารัฐะ พระขีณาสพผู้ปราศจากมลทินประมาณร้อยโกฏมาประชุมกัน สิบสอง ในการใดพระมหาวีระเจ้าผู้ทรงเป็นพระมหามุนี ทรงปวารณาออกพรรษาพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์เก้าหมื่นโกฏ ที่ยอดเขาสุทัศนะ สมัยนั้นเราเป็นชตินผู้มีตบะแก่กล้า สำเร็จอภิญญาห้าเหาะไปในอากาศได้ สิบสาม เทวดาและมนุษย์ประมาณสองแสน ได้บรรลุธรรม การบรรลุธรรมครั้งละองค์สององค์นับจำนวนไม่ถ้วน สิบสี่ ครั้งนั้นพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าทีปังกร แผ่ไพศาล มีคนรู้มาก เจริญแพร่หลาย สะอาด บริสุทธิ์ สิบห้า ภิกษุประมาณสี่แสนรูป ล้วนได้อภิญญาหก มีฤทธิ์มาก แวดล้อมพระผู้มีพระภาคพระนามว่าทีปังกร ผู้ทรงรู้แจ้งในโลก ในกาลทั้งปวง หนึ่งร้อยหก สมัยนั้น ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่ได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระเสขะละมนุษยภูมิไป ชนเหล่านั้นย่อมถูกติเตียน สิบเจ็ด พระศาสนาแพร่หลายงดงามด้วยพระอรหันตขีณาสพ ผู้คงที่ปราศจากมลทินในกาลทั้งปวง สิบแปด เมืองชื่อว่ารัมมวดี กษัตริย์พระนามว่าสุเทพ เป็นชนกพระเทวีพระนามว่าสุเมธา เป็นพระชนนีของพระศาสดาพระนามว่าทีปังกร สิบเก้า พระชินเจ้าทรงครองฆราวาสอยู่สองหมื่นปี ทรงมีฝูงหงส์ นกกระเรียน นกยูงมากมาย มีปราสาทที่อุดมอยู่สามหลัง ยี่สิบ มีนางสนมกำนันสามแสนนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม มีพระมเหสีพระนามว่าปทุมา พระราชโอรสพระนามว่า อุสภขันธกุมาร ยี่สิบเอ็ด พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงทรงพระราชพาหนะ คือช้างออกผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือนเต็ม จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ ยี่สิบสอง ครั้นทรงบำเพ็ญความเพียรเสร็จแล้ว ก็ได้ตรัสรู้สัมโพธิญาณ พระมหามุนีพระนามวทีปังกร ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ยี่สิบสาม พระมหาวีระชินเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักร แล้วประทับอยู่ในนันทาราม ประทับนั่งที่โคนต้นสึก ทรงปราบปรามเดียรถี ยี่สิบสี่ พระสุมังคลเถระ และพระติสสะเถระเป็นพระอัครสาวก พระสาคตะเถระ เป็นอุปถากของพระศาสดาพระนามวทีปังกร ยี่สิบห้า พระนันทาเถรี และพระสุนันทาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นเลียบ ยี่สิบหก ตปุสสะอุบาสกและภลิกะอุบาสกเป็นอัครอุปถาก สิริมาอุบาสิกาและโสนาอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา ยี่สิบเจ็ด พระมหามุนีพระนามว่าทีปังกร ทรงมีพระวรกายสูงแปดสิบศอก ทรงงดงามดังต้นพฤกษาประทีป ดังต้นพญาไม้สาระที่มีดอกบานสะพรั่ง พระองค์ทรงมีพระรัศมีแผ่ซ่านออกสิบโยชน์โดยรอบ ยี่สิบแปด พระองค์ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงมีพระชนมายุประมาณหนึ่งแสนปี ทรงดำรงอยู่นานเพียงนั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นสังสารวัฏได้เป็นจำนวนมาก ยี่สิบเก้า พระองค์พร้อมทั้งสาวกประกาศพระสัทธรรมให้รุ่งเรือง ช่วยมหาชนให้ข้ามพ้นได้ และเสด็จดับขันธปรินิพพาน เหมือนกองไฟที่ลุกโพลงแล้วดับไป สามสิบ พระองค์ทรงมีพระฤทธิ์ มีพระยศ พร้อมทั้งจักรรัตนะที่พระยุคลบาท ทุกอย่างล้วนอันตรธานไปหมดแล้ว สังขารทั้งปวง เป็นสภาพว่างเปล่าหนอ สามสิบเอ็ด พระชินศาสดาพระนามว่าทีปังกรเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ณ นันทาราม พระสถูปอันประเสริฐของพระชินเจ้าพระองค์นั้น สูงสามสิบหกโยชน์ ณ นันทารามนั้น พระสถูปบรรจุบาทจีวรบริขาร และเครื่องบริโภค ของพระองค์ผู้ศาสดา ที่โคนต้นโพในกาลนั้นสูงสามโยชน์ ทีปังกรพุทธวงศ์ที่หนึ่ง จบ